SUV แท้ๆ เครื่องยนต์ 2,000 ใช้เงินออกรถต่ำสุดเพียง 39,000 น่าสนไหมล่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเจ๊เอ๋จะนำเสนอรถดีรุ่นหนึ่งนะคะ ราคาเขาน่ารักน่าแตะมากค่ะ ราคาแค่ 769,000 ฟังไม่ผิดค่ะ ราคาถูกมากนะคะ กับเครื่องยนต์ 2,000 แล้วเขาเป็น SUV แท้ๆค่ะ และออปชันที่ให้มานี่ไม่น่าเกลียดเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูรถจริงกันเลยดีกว่า นี่เลย ด้านหลังเลยนะคะ วันนี้เรียวๆบนโชว์รูมลูกค้าค่อนข้างเยอะเลยค่ะ กับ Mazda นะคะ ตัวนี้ค่ะ ตัวล่าสุดของเราเลยนะคะ 2021 ค่ะ ตัวรุ่น Base นะคะ CX3 นะคะ ในเครื่องยนต์ 2,000 ค่ะด้านหน้านี้นะคะเพิ่งลง trailer แล้วมาโชว์ให้เห็นกันเลยนะคะ ยังไม่ได้นำตะขอออกแต่อย่างใดนะคะ มากับโคมโปรเจคเตอร์ที่เป็นไฟ LED แล้วด้วยนี่เป็นไงเพิ่มความคมชัดนะคะ แล้วก็ความสวยงามด้วยนะคะ ขับยามค่ำคืนไม่ต้องห่วงเลย โคมตัวนี้นะไปเปลี่ยนก็หลายหมื่นเลยนะ และนี่เป็นอุปกรณ์มาจากโรงงานเนี่ยเป็นไงล่ะ น่ารักไหมล่ะ ด้านข้างนะคะ เป็นล้อแม็กให้แล้วด้วย บางคนว่ารุ่นเริ่มต้นเนี่ยจะเป็นล้อกระทะซะส่วนใหญ่นะคะ แต่รุ่นนี้ให้ล้อแม็กแล้วนะคะ ก็มาสวยๆแบบนี้เลย ใครไม่ชอบยังไงก็ว่ากันไปอยากแต่งอยากอะไรก็ไปแต่งกันเอาเองเนาะแต่รุ่นนี้ก็คือราคาเขาประหยัดแล้วนะคะ ก็ได้ล้อแม็กหล่อๆแบบนี้มาแล้ว สีที่โชว์นะคะ ก็เป็นสีนิยมค่ะ สีเทา Machine Grey นะคะ สีนี้สวยมากก็คือเป็นสีที่คุมโทนนะ ดูเรียบดูหรูค่ะ สีพิเศษเลยนะคะ จะออกแบบเข้มๆอย่างนี้นะคะรถเดิมๆเนาะถ้าแต่งยิ่งหล่อเลยนะ สีนี้นะคะ ติดฟิล์มเข้าไปเนาะติดอุปกรณ์ตกแต่งเข้าไปนะคะ ภายในเขาก็จะเป็นเบาะผ้าแบบนี้นะคะ แต่ลูกค้าหลายคนนะคะ อยากให้ทางเจ๊เอ๋เปลี่ยนเบาะหนังให้ก็ยินดีนะคะ ตัวนี้สามารถเปลี่ยนเบาะหนังให้ได้ค่ะแต่บางคนว่าอ๋อเบาะผ้าก็ดีนะคะพี่จ๊ะเอ๋เพราะว่าเบาะผ้าเวลาหนูนั่งในรถตากแดดอย่างเงี้ยมันก็จะไม่ร้อนนะคะ จะไม่อมความร้อน ภายในนะคะก็มีลำโพงถึง 6 ตัวด้วยกันนะคะ แล้วก็มีตัวพวงมาลัยมัลติมีเดียฟังก์ชันนะคะ นี่สามารถ connect Bluetooth ได้นะคะ แล้วก็ Apple CarPlay ก็มีให้ด้วยแต่เริ่มต้นเลยนะคะ แบบนี้เลยหน้าจอมีให้ ตัวนี้มีกล้องมองหลังให้ด้วยเป็นไงล่ะ มองจากจอใหญ่จะ7.7 นิ้วได้เลยนะคะ กล้องมองหลังรับ built-in ให้แล้วนะคะ ระบบความปลอดภัยนะคะ ตัวช่วงตรงเกียร์นะคะ ตัวปุ่ม Center Commander เนี่ยเหมือนกับรุ่นอื่นๆเลยนะคะความสวยงามหรูหรานะคะ ก็ไม่ได้น่าเกลียดหรือว่าแบบไม่ดูแบบจนโล้นนะ เห็นไหมมีการตกแต่งเนี่ยติดชิ้นงานเนี่ยมีสีแบบพ่นเหมือนกับโครเมียมนะคะให้ดูสปอร์ตดูหรูขึ้นนะคะ ตรงนี้เป็นหนังนะ ตรงนี้เป็นหนังอยู่นะคะ เป็น soft touch นะคะ เป็นหนังเล่นสีเดียวกับคุมโทนนะคะ ก็คือสีดำนะ เห็นไหมเรียบหรูดูดี ด้านหลังก็เบาะก็พับได้นะคะ บางคนเนี่ยมองหา SUV แท้ๆนะคะ แล้วก็เครื่องยนต์ 2,000 เพราะว่าเดินทางไกลเดินทางไกลอยู่ทำงานนะ แล้วหรือจะแบบไม่ใช่แค่ทำงาน อยากซื้อรถที่ว่าไปเที่ยวได้นะคะ ถ้าเครื่องยนต์เล็กก็ว่าจะเหนื่อยหน่อยอะไรอย่างนี้อ่ะตัวนี้ตอบโจทย์เพราะราคาเขาน่ารักจริงๆ นี่เบาะด้านหลังพับได้ด้วยนะคะ มีที่กั้นสัมภาระให้ มีด้านล่างมียางอะไหล่ให้ แล้วก็ตัว ปลายท่อคู่ก็มาแบบนี้เลยนะ ปลายท่อสปอร์ตแบบนี้มาให้เลยนะคะ ครีบฉลามมีให้เป็นไง และคุณใช้เงินออกรถเพียงแค่ 39,000 คุณได้รุ่นนี้ไปเลย หรือบางคนอยากได้แบบดอกเบี้ยศูนย์ก็มีนะคะ ก็คืออยากไม่อยากมีภาระไม่อยากผ่อนค่างวดสูงนะ ก็ดาวตามใจเรานะคะ ดอกเบี้ย 0% ก็มีนะคะ ดาว 25% หรือจะเลือกรับดาวเริ่มต้น 39,000 ก็มีค่ะดูรอบคันแล้วเป็นไงคะ เนี่ยรถจริงๆเลยสวยงามมาก ใครที่กำลังมองหานะคะ อยากขยับไซส์ขึ้นมานะคะ Mazda 2 ว่าเล็กไป เครื่องยนต์น้อยไปนะคะ บางคนนี่กำลังวัยทำงาน มีกำลังที่ส่งโอเค หรือแบบว่านักขยับไปมีครอบครัวก็ใช้รถรุ่นนี้ได้ตอบโจทย์จริงๆค่ะ อย่าช้าค่ะ รถดีๆนะคะ แล้วก็ออปชั่นดีๆเนี่ยหายากนะ ราคาน่ารักขนาดนี้กล้าท้าเลยไม่มีหรอก สนใจนะคะ อย่าช้าติดต่อได้นะคะ เพจกลาง Mazda PIJITPHET ขอนแก่นนะคะ เป็น Official แล้วก็เพจสีสาวนะคะ ที่เจ๊เออยู่นะคะ ในทีมก็เป็น Mazda Lady นะคะ ภาษาไทยทั้งหมด หรือจะ call นะคะ direct ตรงหาเจ๊เอก็คือ 0939162651 นะคะ Line ID JAAEYMEE นะคะจำให้แม่นค่ะเจ๊เอขายทุกรุ่นค่ะ คลิปนี้ต้องไปแล้วนะคะ คลิปหน้ามีมาใหม่อย่างแน่นอน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ไว้ให้ด้วยนะคะ เพราะว่าจะมีโปรโมชั่นดีๆ เด็ดๆ มานำเสนออย่างแน่นอน ไปแล้วค่ะ วันนี้บ๊ายบาย และสวัสดีค่ะ
You're my fantasy, something cool, just something sweet. All you, my fantasy. I'll be there, you'll be with me. All you.